สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจของทางกัมพูชากับไทยสักนิดหนึ่งหลังจากที่มีประเด็นเรื่องของการเคลมอะไรต่างๆนานาอย่างที่ทราบนะครับว่ามันก็มาจากเรื่องของเขาพระวิหารตั้งแต่เนิ่นนานเลยทีเดียว แล้วก็ยืดยาวกันมาจนมาปะทุอีกครั้งเรื่องของกุนขแมร์คือหลายคนก็มองว่าโอ้โหทางกัมพูชาเนี่ยเคลมมั่วหมดแล้วบางครั้งเนี่ยก็เหมือนเคลมของคนอื่นด้วยไม่ทราบว่าเรื่องนี้จริงแท้แค่ไหน แต่ว่าใน Facebook ของคนเขมรเองมีการโพสต์นะครับว่าอันนี้ของเขาบ้างอันนั้นก็ของเขาบ้างล่าสุดนะครับธงปลาคาร์ฟของญี่ปุ่น ซึ่งแสดงถึงเรื่องของเด็กอะไรประมาณนี้ครับก็เป็น อย่างที่เราทราบกันดีว่ามันเป็นของญี่ปุ่นอยู่แล้วล่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าคนเขมรเขาเลี้ยงปลาคาร์ฟกันด้วยหรือเปล่า แต่ว่าก็มีการเคลมเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าของเขาเนี่ยเป็น original ก็งงกันเลยทีเดียวว่าปลาคาร์ฟเนี่ยไปเกี่ยวอะไรกับทางพวกของคนเขมร สำหรับปลาคาร์ฟธงปลาคาร์ฟนี่ครับก็ถูกใช้ในเทศกาลวันเด็กผู้ชายของญี่ปุ่น หรือในปัจจุบันก็เป็นวันเด็กเลย โดยตัวใหญ่สุดนะครับก็อาจจะเป็นสีดำเป็นสัญลักษณ์ของพ่อ ตัวสีแดงหรือชมพูเข้มเนี่ยก็เป็นของแม่ ส่วนตัวสีน้ำเงินอย่างเงี้ยก็จะเป็นของลูก แล้วก็จะอาจจะมีสีมีปลาสีอื่นลดหลั่นกันไปนะครับ ตามอายุของลูกหรืออายุของเด็ก ก็เป็นความเชื่อที่มาจากจีนนะครับว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นปลาที่อุตสาหะว่ายทวนกระแสน้ำจนกลายเป็นมังกรแล้วก็ญี่ปุ่นก็รับเรื่องความเชื่อนี้มาเต็มๆ แต่ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบครับ ชาวเขมรเคลมเองซะเลยว่าดั้งเดิม <laughs> ก็อ้างรูปแกะสลักบนกำแพงแล้วครับว่ามันมีปลา แล้วก็เนี่ยครับอ้างอิงจากรูปของปลาคาร์ฟ ตามนี้นะครับ เนี่ยนะครับผมก็เรียกว่าเคลมกันเน้นๆทำเอาชาวญี่ปุ่นงงเลยทีเดียว จริงๆ <laughs> ก็ต้องบอกว่าตัวเองก็ไม่ได้เลี้ยงปลาคาร์ฟหรืออะไรเหมือนคนญี่ปุ่นจะมาอ้างแบบนี้ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ทราบว่าเป็นการอ้างแบบขำๆหรือว่าอ้างแบบเอาจริงกันแน่แล้วภาพเนี้ย เขาก็อ้างจากภาพแกะสลัก เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเขาแกะสลักปลากันไปเรียบร้อยแล้วเหรอเพราะว่ามันมีการแกะเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับสำหรับภาพแกะบนกำแพงหรือว่าอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่าแกะกันหรือยัง แต่ก็มีการเปรียบเทียบกันอย่างที่เห็นนะครับผม ถ้ามันเป็นจริงก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างฮามากๆเลย แต่ว่าชาวญี่ปุ่นอาจจะไม่โอเคก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบชาวกัมพูชาอาจจะปั่นเฉยๆเล่นกันสนุกสนานมันก็ไม่ดีอยู่ดีนะครับ มันทำให้ภาพลักษณ์ของชาวกัมพูชาหรือชาวเขมรเนี่ยเสียหายไปใหญ่ ก็ไม่สมควรจะทำอย่างยิ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ